สวัสดีค่ะพบกับข่าวการศึกษาประจำวันพุธที่ 23 มิถุนายน 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นนะคะคุณผู้ชมคะสำหรับช่วงเช้าวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการประกาศเดินหน้าปรับหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานเน้นการพัฒนาสมรรถนะเด็กไทยให้คิดเป็นทำเป็นเข้าใจรากฐานวิถีชีวิตแบบไทยและเป็นพลเมืองดีร่วมสร้างสรรค์สังคม นางสาวตรีนุชเทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการอำนวยการพัฒนาหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานซึ่งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรได้กำหนดแนวทางการปรับปรุงหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยจะมุ่งที่การพัฒนาสมรรถนะของเด็กไทยใน 5 ด้านได้แก่การจัดการตนเองการสื่อสารการทำงานเป็นทีมการคิดขั้นสูงการเป็นพลเมืองที่เข้มแข็ง โดยคณะกรรมการจะจัดทำเป็นกรอบหลักสูตรที่จะเปิดโอกาสให้กับโรงเรียนสามารถนำไปจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนซึ่งที่มีความแตกต่างกันแต่ละพื้นที่แต่จะมีจุดร่วมกันในการสร้างสมรรถนะ ซึ่งโรงเรียนต้องมีการปรับวิธีการเรียนการสอนใหม่โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุกเพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนได้คิดได้ตั้งคำถามและค้นหาคำตอบด้วยตนเองไม่ใช่กระบวนการสอนทางเดียวแบบเดิมอาทิ ในการเรียนรู้ความเป็นพลเมืองที่ดีนักเรียนจะต้องเรียนรู้จากสถานการณ์จริงดังเช่นเรียนรู้จากกิจกรรมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้านและชุมชนของตนเองไม่ใช่การเรียนรู้จากตำราแบบเดิมที่เด็กจะไม่เข้าใจอย่างแท้จริงหรือตัวอย่างการเรียนรู้ประวัติศาสตร์นักเรียนจะไม่เพียงเรียนรู้ว่าเกิดเหตุการณ์อะไรเมื่อใดแต่ต้องมีกระบวนการคิดวิเคราะห์และร่วมอภิปรายเพื่อให้สามารถเข้าใจเหตุผลเรียนรู้บทเรียนที่เกิดขึ้นในอดีตและนำมาประยุกต์ใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันได้อย่างเหมาะสม ในกรณีที่หลายท่านมีความกังวลนะคะว่าหลักสูตรใหม่จะขาดความเข้มข้นในการถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้เรียนอยากให้ทำความเข้าใจค่ะว่าความรู้ถือเป็นองค์ประกอบสำคัญที่จะทำให้เกิดสมรรถนะแต่กระบวนการเรียนรู้จะไม่ได้เริ่มจากการให้ความรู้ก่อนแต่จะเริ่มจากกระบวนการคิดการตั้งคำถามและการกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนเมื่อนักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนรู้แล้วเขาก็จะค้นหาความรู้และคำตอบได้ด้วยตนเองซึ่งกระบวนการเหล่านี้จะทำให้เด็กมีการพัฒนาอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตามในการปรับหลักสูตรครั้งนี้จะเห็นได้ว่าครูต้องมีการปรับวิธีการเรียนการสอนครั้งใหญ่ ซึ่งกระทรวงศึกษาธิการได้เตรียมการรองรับในการพัฒนาครูให้พร้อมกับหลักสูตรใหม่นี้ โดยจะเน้นการพัฒนาทั้งระบบโรงเรียน โดยครูจะได้เรียนรู้และพัฒนาจากห้องเรียนจริง จะไม่ใช่การนำครูมาอบรมนอกห้องเรียนแบบเดิมๆ และผู้อำนวยการโรงเรียนจะทำหน้าที่เป็นผู้นำด้านวิชาการของโรงเรียน ในการพัฒนาการเรียนการสอนทั้งระบบ นอกจากนี้จะได้นำโรงเรียนที่มีการจัดการเรียนการสอนที่ดีมาเป็นต้นแบบในการเรียนรู้ และจัดระบบสนับสนุนด้านวิชาการ จากทีมวิชาการของกระทรวงศึกษาธิการ และมหาวิทยาลัยในพื้นที่ ที่จะร่วมมือกันในการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนของโรงเรียนให้ดียิ่งขึ้น ในปีการศึกษานี้กระทรวงศึกษาธิการจะจัดให้มีการวิจัยและทดลอง ใช้หลักสูตรแบบใหม่ในโรงเรียนนำร่อง ซึ่งอยู่ในพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาจำนวน 286 แห่ง ซึ่งข้อมูลที่ได้จากการวิจัยครั้งนี้ จะนำเข้าสู่คณะกรรมการพัฒนาหลักสูตร เพื่อพัฒนาหลักสูตรให้มีความสมบูรณ์ที่สุด ก่อนที่จะมีการประกาศใช้จริง ในปีพุทธศักราช 2565